สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 63 พี่ๆคนไหนดูแล้วชอบองค์ไหนนะพี่ๆนะ สามารถโทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ ไปเริ่มกันองค์แรกนะครับพี่ๆ นี่องค์แรกนะพี่ๆนะ ก็จะเป็นพระรอดนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่องค์นี้นะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่ 1นะครับ อยู่ที่ 300 บาทนะพี่ๆนะ นี่องค์นี้นะพี่ๆนะ อยู่ที่ 300นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะครับ นี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่ 1นะครับ อยู่ที่ 300นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ ผมขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บนึงนะพี่ๆนะ นี่มาแล้วนะพี่ๆนะ นี่นะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับ นี่อยู่ที่ 300 บาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับนี่ องค์นี้นะพี่ๆนะ อยู่ที่ 300นะครับ พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะพี่ๆนะ นี่ดูแล้วสนใจนะครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะอยู่ที่ 300 บาทนะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่ 1นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่ 1นะพี่ๆนะ ไปต่อกับองค์ที่ 2นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่ 2นะพี่ๆนะ ก็จะเป็นหลวงพ่อกวยโพ9ใบนะครับพี่ๆครับ นี่จะเป็นหลวงพ่อกวยโพ9ใบนะพี่ๆนะ นี่พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะครับ นี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ นี่องค์นี้นะครับ นี่อยู่ที่ 300 บาทนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่ 2นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่พี่ๆ พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะครับ นี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะ อยู่ที่ 300 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับนี่ องค์นี้นะพี่ๆนะ องค์ที่ 2นะพี่ๆนะ อยู่ที่ 300 บาทนะครับ ไปต่อกับองค์ที่ 3นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่ 3นะพี่ๆนะ จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ปืนแตกนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะครับนี่ องค์นี้นะพี่ๆนะ อยู่ที่ 300 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้นะอยู่ที่ 300 บาทนะครับ พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะครับ นี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะ อยู่ที่ 300 บาทนะครับพี่ๆ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับนี่พี่ๆองค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่300 บาทนะครับพี่ๆครับ พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะพี่ๆนะนี่ดูแล้วสนใจนะครับ องค์นี้องค์ที่3นะพี่ๆนะอยู่ที่300นะครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่แบบนี้นะครับนี่ ไปต่อกับองค์ที่4นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่4นะพี่ๆนะก็จะเป็น พระปิดตานะพี่ๆนะหลวงพ่อแก้วนะครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนี่ พี่ๆคนไหนดูแล้วถูกใจนะครับนี่สนใจนะพี่ๆนะโทรมาหาผมเลยนะพี่ๆนะนี่แบบนี้เลยนะครับนี่โทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะครับนี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆโทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้นะองค์ที่4นะครับอยู่ที่300 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้องค์ที่4นะพี่ๆนะอยู่ที่300 บาทนะครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆองค์นี้องค์ที่4นะครับไปต่อกับองค์ที่5นะพี่ๆนะ นี่องค์นี้ก็จะเป็นองค์ที่5นะพี่ๆนะ นี่องค์นี้ก็จะเป็นองค์ที่5นะพี่ๆนะจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่300 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่5นะพี่ๆนะ อยู่ที่300 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่5นะพี่ๆนะจะเป็นพระสมเด็จนะครับนี่อยู่ที่300 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่5นะครับ ไปต่อกับองค์ที่6นะครับพี่ๆนี่องค์นี้ก็จะเป็นองค์ที่6นะพี่ๆนะก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์พระรอดนะพี่ๆนะ นี่องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่300 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะอยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะครับนี่ พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะครับนี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนี่แบบนี้นะครับนี่พี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่300 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะครับนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ ไปต่อกับองค์ที่7นะครับ องค์ที่7ก็จะเป็นนี่นางพญาดำนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับนี่พี่ๆองค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่300 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะอยู่ที่300นะครับพี่ๆครับ พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะครับนี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่300 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับนี่ ใครชอบก็โทรมาปิดได้เลยนะพี่ๆนะใครไม่ชอบก็ผ่านก่อนนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่7นะครับอยู่ที่300นะไปต่อกับองค์ที่8นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่8นะพี่ๆนะก็จะเป็น หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับพี่ๆนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะครับนี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะนี่องค์นี้นะครับนี่อยู่ที่300บาทนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่8นะครับพี่ๆนี่องค์นี้องค์ที่8นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะครับนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่8นะครับพี่ๆครับอยู่ที่300บาทนะครับพี่ๆครับ นี่อยู่ที่300บาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับนี่ องค์นี้นะองค์ที่8นะครับพี่ๆ ไปต่อกับองค์ที่9นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่9นะพี่ๆนะ ก็จะเป็น สมเด็จหลวงพ่อเทียนนะครับพี่ๆ นี่แบบนี้นะครับนี่พี่ๆ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะครับนี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่9นะครับพี่ๆอยู่ที่300บาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่300บาทนะครับพี่ๆครับนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่ แบบนี้นะครับนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ เหมือนเขาจะฝังตะกรุดด้วยนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะครับนี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะอยู่ที่300บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่9นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับนี่ ไปต่อกับองค์ที่10นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่10นะพี่ๆนะ องค์นี้ก็จะเป็น พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับนี่ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่300บาทนะครับพี่ๆครับนี่องค์นี้นะอยู่ที่300นะครับพี่ๆ พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะครับนี่ ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่300บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่10นะพี่ๆนะอยู่ที่300 บาทนะครับพี่ๆ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับนี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่10นะครับไปต่อกับองค์ที่11นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่11นะพี่ๆนะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆครับนี่ จะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะ นี่ ด้านหน้าด้านหลังนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่พี่ๆดูก่อนนะครับนี่องค์นี้นะอยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะครับนี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ พี่ๆสามารถโทรมาหาผมได้เลยนะครับนี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับนี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะครับนี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆครับนี่อยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะองค์นี้องค์ที่11นะครับไปต่อกับองค์ที่12นะพี่ๆนะ นี่องค์ที่12นะพี่ๆนะก็จะเป็นพระสีเทพนะครับพี่ๆองค์นี้ก็400 บาทเหมือนกันนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้ก็400 บาทนะครับพี่ๆจะเป็นพระสีเทพนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะองค์ที่12นะครับอยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะครับนี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับอยู่ที่400นะ นี่แบบนี้เลยนะครับนี่พี่ๆ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับนี่พี่ๆ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะองค์นี้นะอยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่12นะไปต่อกับองค์ที่13นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่13นะพี่ๆนะก็จะเป็นเหรียญพระอาจารย์นำนะครับพี่ๆ นี่จะเป็นเหรียญพระอาจารย์นำนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่300 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่300 บาทนะครับพี่ๆ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่300 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่13นะครับพี่ๆ นี่แบบนี้นะครับนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะองค์ที่13นะครับพี่ๆอยู่ที่300 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับนี่พี่ๆองค์นี้องค์ที่13นะพี่ๆนะอยู่ที่300นะครับ ไปต่อกับองค์ที่14นะครับพี่ๆนี่องค์นี้องค์ที่14นะนี่ ก็จะเป็น พระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆครับ นี่จะเป็นพระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้นะองค์ที่14นะครับพี่ๆอยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ พี่ๆ FC นี่คนไหนดูแล้วถูกใจนะครับนี่พี่ๆนะนี่ สามารถโทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ นี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆครับหรือจะสะดวกโอนก็ได้นะพี่ๆนะ ผมจะส่งจริงๆนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับนี่ องค์นี้นะองค์ที่14นะครับอยู่ที่400นะพี่ๆนะ ต่อกันองค์ที่15นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่15นะพี่ๆนะ ก็จะเป็นพระมเหสวนนะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้นะพี่ๆนะนี่แบบนี้นะครับนี่ องค์นี้นะองค์ที่15นะครับพี่ๆครับอยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะครับนี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆ พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะครับนี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่15นะ ไปต่อกับองค์ที่16นะครับ องค์นี้องค์ที่16นะนี่พี่ๆก็จะเป็น พระเนื้อชินนะพี่ๆนะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะพี่ๆนะแต่ผมรู้ว่ามันคือเนื้อชินนะพี่ๆนะแต่ผมว่าผมไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรนะพี่ๆนะ นี่ พี่ๆ FC ก็ลอง ชมก่อนนะพี่ๆนะ นี่ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่16นะพี่ๆนะ อยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆ พี่ๆ FC ก็ชมก่อนนะพี่ๆนะนี่ ใครชอบก็โทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับนี่ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆ องค์นี้องค์ที่16นะพี่ๆนะอยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะครับนี่พี่ๆนี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ไปต่อกับองค์ที่17นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่17นะพี่ๆนะ ก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อคงนะพี่ๆนะ นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับพี่ๆนี่ องค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่17นะครับอยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ นี่อยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ แป๊บนึงนะพี่ๆนะ นี่นะพี่ๆนะนี่แบบนี้นะครับองค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะอยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆนี่องค์นี้นะครับนี่อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่องค์ที่17นะครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับนี่ องค์นี้องค์ที่17นะพี่ๆนะ อยู่ที่400นะครับพี่ๆครับ ไปต่อกับองค์ที่18นะครับพี่ๆ นี่องค์นี้องค์ที่18นะพี่ๆนะ จะเป็น เหรียญหลวงปู่ทวดนะพี่ๆนะเขาจะต่อ 90% ไว้นะพี่ๆนะ เขาจะต่อ 90% ไว้นะพี่ๆนะนี่เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะ เนี่ยพี่ เนี่ยครับเนี่ยเขาจะต่อ 90% ไว้นะนี่ นี่วัดใจมาเลยนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ เนี่ยเขาต่อไว้แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ผมก็ไม่รู้ว่า อะไรยังไงนะพี่ๆนะนี่ ก็เลยวัดใจมาเลยนะพี่ๆนะ องค์นี้นะผมเอา 1,000 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่เอาวัดใจไปเลยนะพี่ๆนะ ผมเอา 1,000 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่อยู่ที่ 1,000 บาทนะครับพี่ๆครับ อันนี้วัดใจมาเลยนะพี่ๆนะนี่ นี่องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่18นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับไปต่อกับองค์ที่19นะครับ องค์นี้องค์ที่19นะพี่ๆนะ ก็จะเป็น พระร่วงรางปืนนะครับพี่ๆนี่ แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่19นะครับพี่ๆอยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่องค์นี้องค์ที่19นะครับพี่ๆครับอยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆ พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะครับนี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่19นะครับอยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะองค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่19นะพี่ๆนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ ไปต่อกับองค์ที่20นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่20นะพี่ๆนะ ก็จะเป็น เขาแกะนะพี่ๆนะเขาแกะพระปิดตานะครับเขาแกะพระปิดตานะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับนี่ นี่องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่300 บาทนะครับพี่ๆครับ จะเป็นเขาแกะพระปิดตานะครับพี่ๆนี่องค์นี้นะองค์ที่20นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่20นะครับอยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ ไปต่อกับองค์ที่21นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่21นะพี่ๆนะ ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่300 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่300 บาทนะครับพี่ๆ พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะครับนี่ดูแล้วสนใจนะครับ พี่ๆสามารถโทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับนี่ องค์นี้นะองค์ที่21นะครับพี่ๆครับอยู่ที่300บาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับ ไปต่อกับองค์ที่22นี่องค์นี้องค์ที่22นะพี่ๆนะ ก็จะเป็นพระร่วงรางปืน หลวงพ่อโบยนะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับนี่ PPFC คนไหนดูแล้วชอบนะครับนี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะโทรมาหาผมได้เลยนะครับพี่ๆครับ นี่ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะพี่ๆนะหรือจะสะดวกโอนก็ได้นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะครับนี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่300บาทนะครับพี่ๆครับนี่ องค์นี้นะองค์ที่22นะครับ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่22นะครับไปต่อกับองค์ที่23นะครับ นี่องค์นี้ก็จะเป็นพระคงนะครับพี่ๆ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่300บาทนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะอยู่ที่300บาทนะครับพี่ๆครับ นี่จะเป็นพระคงนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับนี่ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่300บาทนะครับพี่ๆครับ ไปต่อกับองค์สุดท้ายนะพี่ๆนะองค์ที่24ก็จะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะนี่แบบนี้นะครับ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่300บาทนะครับพี่ๆครับ นี่องค์สุดท้ายนะพี่ๆนะอยู่ที่300บาทนะครับพี่ๆครับ พี่ๆ FC คนไหนดูแล้วชอบนะครับนี่ดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ สามารถโทรมาหาผมได้เลยนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะอยู่ในราคาที่300บาทนะครับพี่ๆนี่แบบนี้เลยนะครับนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์สุดท้ายแล้วนะพี่ๆนะ นี่อยู่ที่300บาทนะครับพี่ๆครับ สำหรับ EP ที่63ก็ได้หมดลงไปแล้วนะพี่ๆนะผมพูดผิดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆครับผมณัฐพงษ์พระเครื่องขอลาไปก่อนนะพี่ๆนะสวัสดีครับ